มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปลงลงใน YouTube เนาะ มาขอบพี่ขน้องแรงนะครับ พี่น้องให้กำลังใจ ไอ้เข็มก็กำลังนอนหักควันครับเนี่ยนอนหักควัน เรานอนหักควันเราก็บ่ได้เห็นใครครับพี่น้องเรานอนหักควัน แล้วก็แม่เข็มก็กำลังอิด แต่งหน้า มือมืออื่นนะครับมีงานเจ้าภาพอยู่ วัดป่าหมอกนะครับพี่น้องไปปอดอีกก็นอนมาแรงเด้อ พี่น้องให้กำลังใจหลายนะคะ ตอนนี้ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลเจ้าภาพเจ้าของดีๆเด้อพี่น้องเด้อดูแลเจ้าภาพเจ้าของแต่ว่าให้ กำลังใจเนาะให้กำลังใจทุกคนทุกคน อย่าเป็นอะไรเป็นนี่เด้อ แล้วก็ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะพอกันอยู่ไกลกลุ่มปิด หรือว่า ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท บัตรหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น บัตรหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นให้น้องซื้อตรงซื้อตรงตัวเลยครับ ซื้อบัตรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจหลายๆถ้าคิดว่าเฮามาไลฟ์สด คุยกัน ห้ามข้าวคำข้าวกันว่ากันทางใดกะ ขึ้นมาทางใดทางไหนเนาะนะครับพี่น้อง ตรงนี้ให้ ไล่สดห้านาทีเท่านั้นเอาว่าไล่สดประมาณหกนาทีก็ได้ หรือว่าเป็นขับว่า เอาไล่สดประมาณนั้นประมาณนี้บ่บ่ก็คือไล่สดนั้น คุยกันคือห้ามข้าวห้ามข้าวบอกคลิปนี้ลงนี้นะคะคลิปหน้าบอกกันใหม่สวัสดีค่ะ